ตาไตประโยคี อ๋อเพราะเรื่องนี้มันยังยาว ยาระมันยังยาว ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน ใช่ครับมนุษย์เรานะมันชั่วกันเจ็ดทีมันดีกันเจ็ดหน ค่าของคนมันอยู่ที่การรับผิดชอบรู้จักแก้ปัญหารู้จักพัฒนารู้จักเสียประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม ราชโอรสเทพฤทธิ์จะวิกลจริตหรือไม่อย่างไรพี่น้องครับติดตามหาคำตอบในนิยายเรื่องรักหลงทางของเราต่อไปเลยครับท่านครับ สถานที่ตรงนี้ครับท่านที่เคารพ คือพระมหานครเชียง อิน ในนครเชียงอินนี้องค์สมเด็จพระมหาราชาผู้เป็นพระประมุข พระองค์ได้เสด็จสวรรคตมาเป็นเวลาหกเดือนแล้วครับท่าน ตอนนี้ก็เหลือองค์ราชินีพันวษาและราชธิดาสาวเกล็ดแก้ว ได้ทำหน้าที่บริหารประเทศชาติกันต่อมา ขณะนี้องค์ราชินีก็มีความกลุ้มพระทัยอีกเรื่องหนึ่งที่เข้ามาประดังใน ชีวิตของพระองค์ เรื่องราวที่ทำให้พระนางเจ้ามีความกลุ้มพระทัยอยู่ขณะนี้ก็ได้ถูกนำมาปรึกษาหารือกันอยู่กับราชธิดาสาว เรื่องนั้นคือเรื่องอะไรติดตามมาสิครับท่านที่เคารพ เกิดมาในชาตินี้ชีวิตนี้ข้าทุกข์ยังมีหมด นับแต่เสด็จพ่อแต่สวรรคต นาหนุ่ยนาแม่ก็ยังมีหมดปัญหา มีเรื่องราวนั้นแต่จากกล่าวลืออยากมันมา มันมาติดต่อข้อมารดา จะให้วิวากับมัน เราแตกต่างประเพณี เอาลือนึกแล้วแสนจีใจ ด้วยแตกต่างประเพณีนี่ด้วยนี้แสนจีใจ จะวิวาอย่างไรกับลัก เอาเรื่องกับพวกยักษ์ที่มันเอารักกันมากวาน เกร็ดแก้วลูกรักของแม่ ถวายบังคมเมฆาเด็ดแม่ หวัดดีจะลูกรักเกร็ดแก้ว ถวายบังคมองค์ราชินีพันวัษาที่เคารพ จ้าหวัดดีจ้า อุ้มเอ่อจำปูนนะ ถวายบังคมกับหม่อมแม่ที่เคารพอย่างสูงของโต จ้าหวัดดีจ้าโถ เออเห็นดูตั้งแต่ยักษ์มาหนู ไอ้ขึ้นเจอว่ายักษ์กันแม่เออไม่ได้แรงออกสักสิ่งหนึ่ง อืมพวกมันก่อนเผื่อนที่พวกกับปล่อยยักษ์กันแล้ว ทำไมเลยคะพี่โถ เด็กหนูไหวไม่รักก็อยากเลยแล้วพออยากไปอยากมาข้องก็โทกไม่เบียเสียแหละ ไม่เบียเสียก็เจ้าของมันโกรธตัวแต่ อืมได้เรื่องกันนี่โทกทิพย์ปล่อยยักษ์ นี่ไอ้ยักษ์นั่นแต่จักมันมาสู่ข้อม่อแม่ใจแต่งงานใช่จ้ะโถจ๋า คราวนี้ไอ้ยักษ์นันทจักรเนี่ยนะมันเป็นพวกพาลอ่ามันเป็นพวกที่ร้ายกาจครับมันเป็นพวกที่ไม่มีเหตุไม่มีผลที่ไอ้พวกยักษ์มันต้องการที่จะแต่งงานกับชาวมนุษย์ประเพณีและความอยู่ดีกินดีของมนุษย์ก็ถูกทำลาย การที่เราจะสร้างคุณงามความดีเราสร้างสรรค์แต่ยักษ์มันทำลาย ครับ แต่ว่าตอนนี้ประชาชนทุกคนในนครเชียงอินนี่พร้อมเตรียมตัวเตรียมอาวุธหนูผมสั่งให้ทุกๆคน เป็นประชาชนเคยมีอาวุธไรก็เตรียมนั้นอันนี้จำปูนนั่นมึงว่างๆตัวเถอะตา ใจอะครับพี่โทเอาเวลาอยากมันมานะมันพาโบอยากนุ่มๆมาไล่คนดอก คดีมึงจะเศร้าๆรับเดียวตา จริงเลยค่ะนี่แต่อยากมาบังคับให้ฉันแต่งงานกับยักษ์นี้ไม่รู้อีตั้มหรือนี่ทางออกทางเดียวมึงแค่เป็นเมียกูตาอ่อนนาน รู้จักคิดดูนะรู้จักคิดขอบคุณเลยค่ะ ฉันนึกอีรักมันกันเลยปีโต้นแกอยู่ล้อทุกอย่างเสียอีเดียวที่โลแสกเสียอ่อนนาน แต่ขึ้นสวยนู่นแต่ว่าลงไม่เคยห้ามเท่าใดได้แล้วอ่ะ แต่ถ้าสวยแรงอะกินหน้าดีไม่ติดคอนั่นต้องใส่น้ำให้พอดี ปูดจ้าก็บอกไม่ใช่รู้เรื่อง โถจ๋านะช่วยบอกกับประชาชนนะบอกว่าไอ้เรื่องการที่ฉันจะแต่งงานกับยักษ์นะราชินีของเขาไม่ต้องการหรอกกลับอย่าไปแต่งเลยอยากไม่ใช่โยก็ไม่ช่วยก้องแข้งก้องแข้งมันมันขี้นูพวกกินอยู่ ใช้งานตรงไหนนี่อยากมันไอ้โยล้อประพลเราก็ยังจัว กวนกูล้อนั่นแหละเด็กนวลแต่กูเพิ่งเสียเด็กเล่นในทุ่งยางหมอต่อยนี่มันดำจ้ะ แม่จ๋าแต่ยักษ์มันมาจริงๆแหละมันหมายกำหนดการยังไงก็เด็ดแม่ทรงปฏิเสธไปแล้วนี่มันไม่น่าจะมีปัญหาแล้วจ้ะ ปฏิเสธคนพาลนั่นแหละลูกเราไปพูดจาชี้แจงกับคนพาลน่ะมันไม่มีเหตุไม่มีผล แม่นะพูดแล้ววอนแล้วทุกอย่างของขวัญทุกอย่างแม่ให้หมด มันบอกมันต้องการแม่ไปเป็นแม่เลี้ยงของลูกมัน แล้ววันพรุ่งนี้นะลูก แม่คิดถึงเรื่องนี้แล้วแม่ไม่สบายใจจริงๆพรุ่งนี้น่ะเป็นวันกำหนดการที่ยักษ์นันทจักรมันจะมาจ้ะ ถ้ายักษ์มันมาจริงๆล่ะคะ แม่ก็ยังไม่มีคำตอบไม่มีความคิดแม่ได้แต่หลอกตัวเองว่าคงไม่มีอย่างนั้น สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลให้แม่คิดก็คือบุญกุศลที่แม่สร้าง แม่จำได้ว่าชีวิตที่เกิดมาแม่ไม่เคยสร้างกรรมทำชั่ว คนเราถ้าทำดีแล้วเด็ดแม่คะ บุญกุศลคงจะช่วยเหลือเด็ดแม่ได้เจ้าค่ะ นี่ลูกจะมากราบทูลเชิญเสด็จแม่ไปทำบุญครบรอบหกเดือนเสด็จพ่อสวรรคตจ้ะ จะไปที่ไหนลูก ลูกติดต่อไปที่วัดเชียงรากในเขตของนครเชียงฟ้า อ่าทำไมต้องไปถึงที่โน่นนะลูกวัดวาในเมืองของเราก็เยอะ แต่เด็ดพ่อได้รับสั่งไว้ก่อนสิ้นพระชนม์นี่เด็ดแม่จ๋าไว้ทำบุญนี้ครบสิบสองวัด โอ้จริงนะลูกนะเอาเถอะ แต่ว่าแม่นี่ไม่สบายใจเลย กะหม่อแม่ไม่สบายใจจริงเลยครับเพราะว่าคนเราเวลาถูกกังวลนี้มันทำให้คนเรานี่คิดไรไม่ออก กายเสด็จแม่ส่งปากพ้อเรียกก่อนให้พ้นพรุ่งนี้ถ้าอยากมันไม่มากก็คอยทำบุญกัน ก็ได้ค่ะลูกจะกราบทูลลาและจะไปกับพี่สนม พี่โถครับ บอกประชาชนทุกคนนะว่าเด็ดแม่น่ะไม่ทอดทิ้งประชาชน บอกก็ด้วยนะ ตายก็ตายด้วยกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันฉันสุขประชาชนสุขอ่าถ้านั้นโทษทูลลา น้อง จำปูนเนี่ยลืมน้องเออท้าก็ตัดสินใจงาโคคอนอนต่อใดก็โทษอาซับไปที่บ้านผี แหมเอ้ยไอ้โตเออกูตาได้มึงเป็นพวกกูตายจะดีวะ ลูกรีบไปรีบมานะลูกนะค่ะลูกกราบทูลลาเด็ดแม่ หม่อมฉันจะดูแลองค์หญิงเองค่ะ ลาก่อนนะแม่นะ เอาเรือยามลูกไป นางอะไร เหล่านี้แม่ตกใจนะ ตาลูกยามลูกไปจุดอะไรหรือแม่ก็ตกใจหนัก อาตายตุกอยากมาบังคับ นี่หนุ่ยนี่ขนาดวาเสีย ตาวิวากับพญายักษ์แม่คงจะยอมตายออกจากก็ตั้งนิยายราชินี ขณะนี้ยังรอมา ความทุกข์ไม่มีมนุษย์คนใดจะหนีกันได้พ้น ปัญหาชีวิตมันเป็นของคู่โลกมนุษย์เราเกิดมาปัญหามันก็ต้องติดตามอยู่ทุกคน คนที่ฉลาดคนที่มีความสามารถคือคนที่แก้ปัญหาให้กับชีวิตได้ คนที่ไม่มีความสามารถก็มักจะสร้างหรือตัดปัญหานั้นออกไปในลักษณะที่ทำให้เกิดผลเสีย นี่คือดินแดนของนครโรมิรัน ในสถานที่ของนครโรมิรันเป็นดินแดนของยักษ์นันทจักร การปกครองประเทศชาติอยู่ในระบอบเผด็จการอำนาจสูงสุดคือกระบองยักษ์ เหตุผลในการพิจารณาขึ้นอยู่กับอารมณ์ของยักษ์ เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตายได้ทุกวินาทีมีสิทธิ์ที่จะถูกทำลายกันได้ ความเป็นอยู่ในนครยักษ์ก็มีแต่ความหวาดระแวงไม่พ้นไปจากการอยู่กันในฝูงสัตว์ วันนี้ยักษ์นันทจักรเตรียมตัวจะเดินทางไปสู่นครเชียงอิน และกำลังได้มีการสั่งเสียธิดาสาว ซึ่งมีหน้าตาเหมือนมนุษย์และมีชื่อว่าแสงตะวัน ยักษ์นันทจักรมีอะไรจะสั่งเสียกับลูกสาวพี่น้องครับติดตามมาสิครับท่าน งอ จะซ้อตกยกดีใหญ่แล้วนี่ควายเมืองยะ อาณาจักรเรากว้างใหญ่ ใจความหมาย มีมีผู้ใดเลิกไกลกลานี่หนุ่ยนี่มาต่อริด ทั่วทุกทิศและยกยอง หรือกูจอมยะ ตั้งอินพรหมยมนาตลาตั้งนาคราช เลิกแกกายาตมีลูกรานมีใครกล้ามานัก ต่างก็เกรงและฤทธิสามีพักจนชื่อยักษ์กระบือนั่นคือเลืองลือยศ พอติดต่อแล้วก็แม่เลี้ยง อันนี้หนุ่ยนี่มามอบนาย พอไปติดต่อแล้วก็แม่เลี้ยงหนุ่ยนามามอบให้ อยู่เชียงอินวังไพร รับรองได้ว่าสวยมาก <laughs> โอ้ย แสงตะวันลูกรักของพ่อ หวัดดีนะคะคุณพ่อหวัดดีลูกแสงตะวัน นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปลูกเราจะได้มีแม่ใหม่ขึ้นมาในนครโรมิรัน แล้วต่อไปพ่อจะทำลายประวัติศาสตร์ยักษ์ในนครในนครโรมิรัน เราจะมีองค์ราชินีเป็นมนุษย์ <laughs> แล้วมันทำลายประวัติศาสตร์ยังไงอะพ่อเอาเดี๋ยวนี้พ่อมีลูกเป็นมนุษย์หน้าตามันสวยหน้าตามนุษย์มันสวยไม่เหมือนชาวยักษ์ คราวนี้ลูกเอ้ย พ่อมีเมียมาใหม่คราวนี้นะเป็นเมียพ่อแต่เป็นแม่เลี้ยงเธอ แม่เลี้ยงหมายถึงอะไรอ่ะ แม่เลี้ยงก็คือแม่ใหม่ที่มันเกิดไม่ได้เกิดเรามาแต่เป็นเมียพ่อ ไม่มีโรจักไรปื๊ดเรื่องโลกยักษ์ ไม่ชอบโลก แม่มกูยื่นเยอะไปยื่นแล้วก็อีกูอยู่ได้ นี่แต่โลกเจ้าก็เมืองมนุษย์ก็มาแรงไหม แล้วมึงไอ้มันแหล่ใจอ่ะ เอ็นไม่เก็บไว้เก็บเปลือกกูใจไปครึ่งมวนแล้ว จำเล็กอยู่ล่ะ นี่แต่โลกมนุษย์นายเปียกน้ำเนี่ยอยู่กาม กูรับรองถ้าบ้านเราตายอยู่อีคอยช่วยแรงกะแรงกาแซ่หน้าของกูคนนี้ ไอ้นี่พอเป็นโลกยักษ์หน้าช่วยตัวแววบลืนแปรมปรามแปรมปรามแต่พอตองกบ เมื่อไหร่ได้เปียก ตัวแววเลื่อยห้ามใหญ่เออ ตัวแววเลื่อยงามตึง ยังจักไหมยังจัก ตัวแววเลื่อยงามดำแปลมปลามแปลมปลามยังจักใจเออไอ้ไรนกลงว่าจุกแหมม ลงว่าจุกเออ ตอนนี้ลูกพ่อจะออกเดินทางไปแต่เช้าวันนี้ แล้วก็ไปนำแม่เลี้ยงมา ใช่ พ่อมั่นใจลูกไอ้แสงตะวัน ทำไมเลยคะคุณพ่อ ถ้าพ่อมีแม่เลี้ยงนะพ่อมั่นใจว่าพ่อจะต้องมีลูกอีกเธอจะมีน้องอีกเผลอๆอาจจะเป็นมนุษย์หรือไม่ก็มีรูปร่างเหมือนมนุษย์บ้างเหมือนยักษ์บ้าง <laughs> เราจะสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอีก อ๋อ พ่อมีเมียแล้วมีลูกเหรอจ๊ะใช่ เมียนี่เขาทำกันยังไงถึงมีลูกเฮ้ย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 อย่าอย่าพูดเรื่องนี้พูดไม่ได้ทำไมเราลูกอยากรู้ว่าเมียเขาทำยังไงมีลูกอย่าพูด เขาห้ามพูดผู้หญิงอ่ะ ไม่ซ่อนลูกพุทธนี้ แต่ตึงแดกกันผมมันไม่รู้เรื่องไอ้เปียกใจได้มันไปยามีตามอันโลกกูมันกูจะกูบอกว่าก้อยกับดอนเดียวกันอ๋อ ใช่อ่ะอ๋อแดกก็ไม่ให้แรงจอกโครก อันวันนั้นนอนนู่นตักกูพอไอ้ร้อยอ่ะรูปรีบรูปรีบกว่าก้อยหรอก เอ็นก้อยจนเต้า มึงบอกแล้วว่าหลอกกราบเป็นดอแล้วอ่ะอย่างแหมม มันหลอกกราบเปลือกก้อย มันหลอกกราบเก่าเปลือกออกแล้วไอ้นั่นนั่นนั่นก่อนนะแหมมก้อยหลอกกราบกูเพิ่งเนี้ย นั่นก็กูหลอกกราบตึงเปลือกไม่รุดที่เจอไอ้นั่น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 เออ แหมมเหลือไอ้เปียก แหมมก้อยหลอกกราบ ตอนนี้สบายไหมลูกนับตั้งแต่พ่อได้เอามนุษย์สองสาวมาอยู่เป็นเพื่อน ไอ้พวกลูกยักษ์ล่ะพ่อไม่อยากจะให้คบค้าสมาคมกับเธอหรอกลูกยักษ์น่ะมันนิสัยมันกระด้าง เมื่อเธอมีชาวมนุษย์มาเป็นเพื่อนอีนางเปียกไอ้นางพูนแก้วนี่เป็นสาวสวยในเมืองมนุษย์นะพวกเนี้ยพ่อเห็นว่าสวยหน้าตางดงามก็เลยนำมาเป็นเพื่อนเล่นกับเธอ อีนางเปียกไอ้นางพูนแก้วนี่แหละครับพ่อใช่อีนางเปียก อีนางเปียกน้ำระคูนยวกเงียกยวกเงียก จัดหมูจริงไอ้เรื่องไม่รู้ว่าปูเมีย แต่ว่าแรงแต่อยากใช้ไปกูทีมแล้วในเมืองมนุษย์ใช่อะไอ้โบ้ใกล้ลูกเป็ดมันจะว่าใกล้ ไม่รู้มาว่าแต่เนยมันลอกกูอย่างนั้นกูบัดที่แม่ยาย ใช่อะอ๋อก็ว่าลูกเป็ดนั่นตะโปตัวอาบาตะเมียตัวทริป อันนี้มันว่าตาตนีเลี้ยงเป็ดนั่นลุงเออว่าจึงต้องเอาเมียไว้สักห้าทริปโปสักทริป กูก็เหลือกโปตัวอาบาทริปตัวอาทริปไอ้เมียตัวสิบบาทอาทิบตัวตัวก็ห้าร้อย ของกันแล้วกูตรอนเนี่ยไม่รุงว่าปลาไหมเป็ดกินแล้วค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น โดยที่กูไม่รู้ว่าตัวไหนโพ่ตัวไหนเมียเลย ในที่สุดเป็ดกูทั้งออกสิบตัวโพ่ทั้งเพ แต่มึงคิดแล้วแต่เปียกว่าชายนุ่มที่เป็นเป็ดออกทริปตัวเมื่อโตเป็นนุ่มความเป็นนุ่มมันปรุงปราณมันเหยียบสิ้นแมวบนเรื่องกัน พวกเราลงหลังไม่ได้เลยกว่าป้ากับกูกับมันเหยียบ ใช่เหรอความเป็นนุ่มออกทริปนุ่มแต่ไม่มีเจ้าเนี่ยมึงนึกแค่แล้วว่ามันแม่งแม่งนัดน้อย กูเห็นดูว่านั้นหมดร่างอีก้ามาหลักเคยเป็ดเหยียบตายอยู่ข้างขอเคยอะไรตึ้งขอก ร้อยนะอ๋อไม่ร้อย <laughs> ไม่ร้อยหมดร่างอีตาย <laughs> กูเว้นดูว่าป้าจึงกูไม่รู้อีคิดปลื้อนะก็กูตัดสินใจว่าเป็ดกูทั้งโป้ทั้งเป็นนั่นแหละกูตึงอีตั้มไอ้เป็นเมียจุงกูมาตอน พอตอนเซ็ตพอตอนเซ็ตตอนมาปลูกเน่าพอได้กินเหมือนกัน แม่มแหละมันเมียปลื้อกับเมียแล้วแล้วกับกูตอนเซ็ตแล้วใจหม้อแล้วกำได้กับหม้อแล้วก็กูกินกำได้กับกูนี่ถ้าอย่างนี้จนในรู้ว่าถ้าไม่รู้โป้เมียเนี่ยเจอโลกแปด ใครเอามาแต่ไหนโลกแปดก็กวักใกล้แล้วโบโปก็กัดไปตุ้มแล้วจึงมันเอามาลอกเรา แล้วตอนนี้นางเปียกไอ้นางพูนแก้วทั้งสองคนนี่มันทำให้เธอหนักใจไปลูกโอ้ยมันไม่กล้าหรอกพ่ออีนางเปียกนี่นิสัยดีพูดอะไรก็เชื่อฟังอีนางพูนแก้วมาใหม่ๆนี่มันชอบทำอะไรลูกในลักษณะที่ลูกไม่ชอบลูกตบมันวันก่อนนะตบมันเบาๆนะพ่อมันกระเด็นไปแปดวาสลบไปเกือบครึ่งวันนะ